ผลมวยโลกในศึกป้องกันแชมป์เฉพาะกาล WBA ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทพิกัด 122 ปอนด์ระหว่างมูโรจอน อาร์มาดาลีฟกับทางริคาโด เอสปิโนซาผลปรากฏว่ามูโรจอน อาร์มาดาลีฟสามารถเอาชนะ TKO เอสปิโนซาไปได้ในยกที่ 3 โดยรูปเกมการชก เริ่มเกมใน 2 ยกแรกเป็นทางอักมาดาลีฟที่สามารถควบคุมเกมได้ทั้งหมดด้วยหมัดซ้ายอันทรงพลัง เข้ายกที่ 3 เอสปิโนซายังไม่สามารถดึงโมเมนตัมกลับคืนมาได้ หลังจากนั้นเขาก็โดนหมัดอักมาดาลีฟร่วงโดนนับลงไป พอลุกขึ้นมาชกได้เขาก็โดนหมัดร่วงลงไปอีก และช่วงท้ายยกอักมาดาลีฟก็ส่งเอสปิโนซาร่วงลงไปอีกครั้ง เมื่อเหลือเวลาอีกไม่กี่วินาที แต่คราวนี้กรรมการก็เข้าขัดขวางทันทีทำให้ทางมูโรจอดอาร์มาดาลีฟเอาชนะ TKO เอสปิโนซาไปได้ในยกที่ 3 ป้องกันแชมป์เฉพาะกาลของ WBA ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทเอาไว้ได้สำเร็จ และทำให้เส้นทางที่เขาจะได้ขึ้นชกในไฟต์บังคับของทาง WBA พิกัด 122 ปอนด์กับทางนาโอยะอินุเอะเปิดกว้างโดยทันทีนั่นเอง